เออแบบคิดมานานกว่าผมแล้วว่าผมก็เพิ่งเนาะ
ใช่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 จริงๆมันอยู่ในใจของนักมายากลทุกเกือบทุกคนแหละนะ
นักวิทยาศาสตร์ ก็คงอยากจะสร้างนวัตกรรมชิ้นเอก จิตรกร ก็คงอยากจะมีพื้นที่แสดงผลงาน ศิลปินก็ไม่ปราณ คงอยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง เฉกเช่นเดียวกันกับนักมายากล ก็คงหนีไม่พ้นให้มีโชว์ที่ขายบัตรได้สักครั้ง ในชีวิต สิ่งเหล่านี้มันฝังติดอยู่ในใจใครหลายคน ขอจงใช้ศักยภาพที่มีอยู่ มองดูโอกาสที่วิ่งอยู่รอบตัวให้เจอ แล้วคว้ามันให้จงได้ เพื่อที่จะเนรมิตสิ่งที่อยู่ในใจ ให้เป็นจริง